ดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง บาร์ตี้ คราวซ์ จูเนียร์ งั้นเราไปเริ่มกันเลย วันนี้หัวข้อของเราคือ ทำไมบาร์ตี้ คราวซ์ จูเนียร์ถึงได้ไปอยู่บ้านเรเวนคลอ นะคะบาร์ตี้ คราวซ์ จูเนียร์เขาเป็น ลูกของบาร์ทิเมียส คราวซ์ ซีเนียร์ นะคะ และ เขาเป็นผู้เสพความตายค่ะ เขาอยู่บ้านเรเวนคลอ งั้นเราไปดูกันเลย ประวัติของเขา เขาได้รับเข้าในฮอกวอตส์นะคะ แล้วเท่าที่เราว่ากันเนาะทำไมเขาถึงไม่ไปอยู่บ้านสลิธีริน เรามีเรื่องเล่าค่ะ ถ้าคุณอ่าน คุณลองอ่านเล่มที่4ค่ะ ตอนที่ เขาเผยความจริงทั้งหมดเขาฉลาดมากเลยค่ะ เขาฉลาดที่ว่าเขายังไม่ฆ่าแฮร์รี่ในภารกิจที่1และภารกิจที่2แต่จะไปฆ่าในภารกิจที่3แต่มันก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะมีตัวเกิน แต่ตัวเกินถูกฆ่านะคะ เลย แต่พอเขาเห็นแฮร์รี่กลับมาโดยยังมีชีวิตอยู่ เขาก็น่าจะโกรธมากเลยพาแฮร์รี่ ไปที่ห้องทำงานของอลาสเตอร์มูดี้อ๋อลืมไปค่ะ เขาปลอมตัวเป็นอลาสเตอร์มูดี้มา แปลงเป็นมาสอนวิชาแทนเขาโดยซ่อนเขาไว้ในหีบ7ชั้นค่ะ แต่ดัมเบิลดอร์ก็รู้เสียก่อนว่าอลาสเตอร์มูดี้ไม่เคยปล่อยให้แฮร์รี่อยู่นอกสายตาของดัมเบิลดอร์เลย ดัมเบิลดอร์จึงบุกเข้ามาก่อนค่ะ และใช้น้ำยาสัตว์เซรุ่ม กรอกเข้าปาก ของเขานะคะ เขาก็พูดความจริงทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ เราลาไปก่อนนะ